สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวปีเตอร์นี่นะมืดแล้วมืดมืดมาแต่ซีโนพุ่น
จนค่ำจนมืดเนาะ อืม อ๋อ
ครูบาเพิ่นมาแต่แขวงหัวพัน
มาแต่แขวงหัวพันเนาะโอ
สองมือสองคืน้มาฮอดน่ะ
ปาน
ไปไปฮับเอาเพิ่นอยู่
โดย
ทางแบงซีโน
อ๋อ
<laughs> แล้วก็มาฮอด ให้ครูบาอาจารย์
เออเอาสาธุเจริญพรเอาตุ๊เร็วเร็ว
กราบคุณแม่ครูบาอาจารย์
น้อยแหละ เอ้ยก็ไปแก้เขาอีก เออ ยังบ่ทัน
โดย
พออยู่ ด้วยลำด้วย
สาธุ
คำไปอีก บ่ได้อยู่เนาะ พอดียังมุกมาวันวันอาทิตย์มันจะลงมา
มาสองเนาะ มาสองคนเหรอ
มาแต่ขน้อยนี่ละ
วันจันทร์แม่น
มาเพื่อนนี้
อยู่ในบ้านนี่
เพื่อนอยู่ในบ้านนี่เหรอ
มามาได้พุ่นบ่แต่
มาแต่บ้านปลาไหลพุ่นละ
อะไร
อะไร
พวกคืน
ปลาไหลดงท่า
น้อยเอา มันบ่ได้
ทางเลขสิบนะ
ดงท่าดงเทิง
แคมชิโน่พุ่นแหละ โอ้ผาเลยแต่เรื่อง
อาสรีวันทาอภิวา
การ ผู้บัดจับ
อาสรีวันทา
ที่หอดเลย
สบายดีตอนนี้กำลังเดินทางไปวัดป่าพี่น้อง อ่า อืมเปิดไปซ้ายเลย นี่แหละพี่น้องเอ้ย เดินทางไป วัดป่าภาษา ไปส่ง ครูบาอาจารย์มาแต่ แขวงหัวพันพี่น้องเอ้ย ทางมืดเลยเด้อเห็นบ่ โอ้สะเพอก็ซิ่งขนาดเลยพี่น้อง นี่นะ พระอาจารย์หนึ่งองค์แล้วก็ สามเณรสองเนาะตอนนี้ก็ญาตานั่งหน้าไปส่งเพิ่น โอ้ สะเพอซิ่งขนาดเลย เส้นทางไปภาษาพี่น้อง
เบิ่งได้ไม่โก้เบิ่งได้
<laughs> ตอนกลางคืนเนาะ กล่องสั่นเด้อพี่น้องเอ้ย เออเยืองสูงๆเอาเออ
นี่ขารถ
ไปเนี่ยมันเป็นทาง
แม่น
ทาง
ลงหวยพี่น้องเอ้ย
อย่าได้ไง ดียัง ดีนะดีดียัง เย็บคอ ว่ามาขอ
โอ้พี่น้อง ภาพบ่นิ่งขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ตอนกลางคืนเนาะ
วันหน้าหมอ
นี่ก็มีแต่ทุ่งนาพี่น้อง ทางไปวัดป่าผาช้าพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเอามือออกน้ำก็ได้ ไม่พอได้ ระวังมันก่อนเด้อ
อืม นี่ขน่อยอยู่นี่ก่อน นี่ ทางเข้าวัดป่าผาช้าพี่น้อง นี่มี ครูบาอาจารย์อยู่นี่สิบเอ็ดองค์เนาะ พระธุดงค์พี่น้องเอ้ย มีไฟมีน้ำประปาครบเลยพอ อาญามาหาเพิ่น เฮ็ด ดึงสายไฟมาเนาะ เส้นทาง เพิ่นก็ดุดเมื่อวานนี้พี่น้อง ฮอดป่าช้าแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดวัดป่าเลย พูดแล้วก็ ไฟนั้นคือพระอาจารย์เนาะมาปฏิบัติธรรมอยู่ป่าช้าพี่น้อง
รัชลาได้บ่
ลง เพิ่นอยู่นี่
แกได้ป่ะ
นี่ เมตตาก็ลงมา
พุทธ พุทธ มาคนนั้น เครื่องนั้นมันนี่ น้ำก็เอาลงบ่
เอาลงเอาลง
เอาลงเลยเนาะแล้วก็คน
ของของของ
เครื่องก็ไปชาลาก่อน
ของหมดครับ เอามาเอามา
ขน่อย ขน่อยที่คือเนาะ ขน่อยที่คือเนาะ
เอาได้เหรอ
โดยโดย
เอา
<laughs>
อย่ามาเรื่องบอกเนาะ
ได้เอาเอาเอาเลย มันมา
จัดการพระอาจารย์มันนะ
หัวพัน ดินแดนนั้นปลาบั่ม ตีนนี้ในน้ำเพลงก็บ่
น้ำเด้อนี่เด้อ
ตีนนี้ในน้ำน้ำเพลงก็บ่ยานนะว่ะ
แม่น ฮอดศาลาแล้ววัดป่า ภาษาพี่น้อง นมัสการพระอาจารย์นะพี่น้อง
รอตายเลย
จักองค์ตัวหน่อย
มาถึงมา จะมีน้องบ่รับเลยบ่เคยเด้
แค่เซเว่น
เขาน้อยนอน
เซเว่น
ผู้เดียวเลย
ตี
เขียวหน้า
อะไรเนี่ย แจ้งผล
ว่าเบียร์มาหายจากกะ ก็เลย ซื้อมาติดช่องต้น
ต้มออกไหมข้าวต้ม ลุกลุกลุกไป
ใหญ่
ออกไป
กระดงว่าเลย
ครับผม บ่ดงท่าดงเทิงนี่นะ ธาตุพนมน้อยนี่นะ
ครับพนมน้อย
เล่นลงไปฮับครูบาเพิ่นอยู่ที่โน่น แล้วก็ตัดมานี่แล้วมา เข้ามาเข้าในดงเห็นเข้ามานี่แล้ว
แม่นดินเมื่อจะโป้บ่ขึ้น
แต่ว่าบ่ได้บ่ได้อยู่ในบ้านเนาะอยู่หุ่นเนาะ
อยู่พุ่นก็เลยอยู่บ้าน บ้านดงท่าดงเทิง
ขึ้นลงมาอยู่
อย่าอยากคือข่อยเลย
เอาทีนี้แล้วปลูกก่อน
อย่าทานเพิ่น
กลับเมื่อไหร่แล้วเนาะ
อย่าทานเพิ่นทุเพิ่นเซ็ตบอกโทรบอก เพิ่นสั่งเราได้ไปทางใดก็ได้บางยังมีแต่ขึ้นเวียง <laughs> เดี๋ยวท่านมาหาเพิ่นสั่งเพิ่นสั่งไปทางใดแล้วไป
เกรงใจเพิ่นเยอะนะคือว่า
เกรงใจ
มา
เดี๋ยวฉันน่ะ วัง วันที่สองสามเนาะวังนึงนี่จะขึ้น ขึ้นกับยาท่านมหาเพิ่นนี่แล้วขึ้นเอาพระไตรปิฎกอยู่ วัดปัญญางอยู่วัดปัญญางอยู่ แล้วก็ลงมา นี่เนี่ยเพิ่นใครอยู่เพิ่นสั่งบ่ได้ไปไกลเพิ่นสั่งรถคาสิโนนี่
สิโน่ลงมานี่เนาะ
ด้วยกันเนาะ
เออ
ตั้งให้เพิ่นได้จังว่าเพิ่นว่าเมื่อนำได้
ยังเมื่อน้ำจะได้ลำบาก จะขึ้นเนื้อน้ำอยู่
อันยาทานน่ะอยู่วัด
แจ้งนี่เนาะ
อยู่ทางใดก็เลยเคยไปเห็นบ่ได้
อยู่ทางเมืองทองคอน
สองคน
ทางซีเมียง
รู้จักกันกับจันตะจันตะเขาไปก่อนนะ
อันนี้เบิด มาทาง
เดี๋ยวยางขึ้นบ้านจันตะแล้วเชนบ้านนี่
ได้ได้ก็ดีกัน พอดีก็ได้แล้วเวียกพอดี
เพิ่นพักผ่อนจักมื้อก่อนนะเดี๋ยว
โอ้แม่นแม่นมาไกล
มาไกลอย่าเพิ่น
สาธุ.